ณ ศูนย์กลางยุทธภพโมลิม ลัทธิมารสวรรค์ ผู้นำลัทธิมารสวรรค์ มารสวรรค์ ท่านพี่ แม้แต่นิกายดั้งเดิมทั้งเก้าหรือนิกายนอกรีตก็อยู่ภายใต้เราแล้ว นี่ท่านไม่คิดจะทำอะไรหน่อยหรือไง พี่น้องร่วมสาบาน ผู้อาวุโสที่ 1 หมัดปีศาจ ชื่อเสียงของท่านน่ะในฐานะผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก คงไม่ช่วยอะไรอีกแล้วสินะ ข้าควรจะทำยังไงดีล่ะ ท่านนะช่างอำมหิตเหลือเกิน เฮ้ย ข้าไม่ได้อำมหิตเว้ย เจ้าคิดว่าเป็นแบบนี้เพราะข้าอยากจะทำหรือไง เจ้าคิดว่าเป็นแบบนี้เพราะข้าอยากจะเป็นแบบนั้นหรือไง ขณะที่ข้านั้น กำลังฝึกฝนวรยุทธ์แห่งสวรรค์จู่ๆข้าก็แยกตัวออกมาจากร่างของตัวเอง และตอนนี้น่ะข้าก็ไม่สามารถกลับเข้าไปได้แล้ว เฮ้อ ข้าได้ไปดวงจันทร์มันก็สนุกดีนะแต่ว่า เอ้ย ท่านอำมหิตเป็นบ้าเลยนะ เฮ้ย เจ้านี่ เจ้าที่มายินน่ะมาทำให้ข้าดูอำมหิตเข้าไปอีกนะโว้ย หยุดร้องไห้ได้แล้ว เฮ้ย เฮ้ย ถึงข้าจะมีวรยุทธ์แห่งสวรรค์ขั้นสูงสุดแต่ข้านั้นก็ไม่มีร่างกายมันน่ะไร้ประโยชน์มากเลยนะรู้ไหม เอ๊ะ นี่มันบ้าอะไรกันวะเนี่ย พลังงานประหลาดนี่มันกำลังดูดข้าเข้าไป คิดจะดูดข้าด้วยพลังแค่นั้นหรือ ขยายน้ำหนักเฮ้ย เชี่ยเอ้ยแม่งข้าไม่มีร่างกายนี่หว่า ฉี เอาจริงๆนะคนยังทำได้ดีกว่านายเลย เฮ้ยคนไร้น้ำยาแบบแกน่ะแถมยังไร้พลังอีกด้วยมีแต่จะมาขวางทางเท่านั้นแหละนะกลับบ้านไปไปได้แล้วเว้ย ขนาดคนอายุ90ยังอเวกได้เลย อีแรงอย่างนายล่ะ ฮายอนชู เฮ้อ ฮะ เออ เออ เมื่อ2 ปีก่อน portal ที่เชื่อมระหว่างโลกของเรากับโลกอื่นนั้นได้เปิดพร้อมกันทั่วโลก และ เหล่า monster ที่ออกมาจาก portal นั้น ก็เริ่มอาละวาดไปทั่วโลกตามอำเภอใจ และมนุษย์จึงต้องตอบโต้ด้วยอาวุธที่ล้ำสมัยที่สุด อย่างไรก็ตาม อาวุธที่มีในปัจจุบันนั้นไม่สามารถต่อกรกับ monster ได้ และช่วงเวลาที่มนุษย์กำลังจะพบความพินาศนั้นเอง พวกเขาก็ได้เริ่มปลุกพลังความสามารถขึ้น และในหมู่พวกเขาก็มี hunter rank S ที่ปลุกพลังความสามารถระดับสูงขึ้นมาได้ เฮ้ย ความแข็งแกร่งของพวกเขานั้น ได้ผลเป็นอย่างดี
ทุกคนบุก
ในการต่อกรกับ monster นั้น หลังจากนั้น การมีอยู่ของ hunter rank S ก็กลายเป็นตัวชี้วัดพลังอันยิ่งใหญ่ และสำหรับอีก 1% ที่ไร้ค่า ผมคือหนึ่งในนั้น พัคฮยอนซู อายุ 29 เป็นผู้ไร้พลัง หน่วยสนับสนุน ฮยอนซู เนื่องจากห้องในโรงพยาบาลนั้นก็จะหมดแล้ว หากคุณไม่ชำระเงินภายในสิ้นเดือนนี้ เราคงไม่มีทางเลือกอื่น นอกจาก ต้องนำฮยอนแทออกจากโรงพยาบาล ผมอยากจะช่วยคุณเหมือนกันนะ แต่ว่า การบอกให้ฮยอนแท ออกก็เหมือนกับการบอกให้เขาไปตาย งั้น ฉันขอตายเองดีกว่า ฉันทนไม่ได้แล้วที่ต้องมาเห็นครอบครัวของฉันตายไป ถ้าเขาไม่มีผู้ปกครองรัฐบาลก็จะดูแลเขาแทนเอง พี่ขอโทษฮยอนแท้ พี่ทำดีที่สุดแล้วนะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ นี่มัน อ๋อ อะไรวะเนี่ย ใครก็ได้ช่วยผมด้วย เฮ้ย อะ ฮะ คุณเป็นใครครับเนี่ย หมายความว่าอย่างไง เจ้ามองเห็นข้าหรือ เออ ถ้าคุณมาเพื่อขโมยของแล้วก็คุณคิดผิดแล้วล่ะ ผมจนจริงๆนะ ไม่มีอะไรให้ด้วยหรอก เออที่นี่ที่ไหนกันนะ เขาลอยได้ด้วยแฮะ คุณออกมาจาก portal สินะครับ แสดงว่าคุณก็เป็น hunter เหรอ hunter อะไรล่ะนั่น ชื่ออาหารหรือ เจ้าวัตถุประหลาดนี่มันอะไรกันนะ ข้ายังสัมผัสไม่ได้เลยแฮะ อะไรกันเนี่ย คุณต้องเป็นยมทูตที่มารับผมแน่ๆเลย แต่ผมยังมีน้องชายที่ต้องคอยดูแลอยู่นะ เฮ้ย เมื่อกี้เจ้าเรียกข้าว่าโจรหรือ แต่ตอนนี้ข้ากลายเป็นยมทูตไปแล้วหรือนี่ โอ้ย โอ้ ดูเหมือนว่าข้าจะสัมผัสเจ้าได้นะ หืม อย่าตีผมเถอะนะ ขอร้องละ เออ อะไรเนี่ย คุณจะไปแล้วเหรอ เฮ้ สิ่งที่เร็วกว่ารถม้างั้นหรือ อาคารแปลกๆที่ข้าไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิตนี้ นี่ไม่ใช่ที่ที่ข้าเคยอยู่แน่นอน อ๋อ ข้ามีเรื่องจะถามหน่อยนะ เอ๊ะ ข้าไม่สามารถสัมผัสเจ้าหนูนี่ได้ เจ้าเด็กนั่นคือคนเดียวที่ข้าสามารถสัมผัสได้งั้นหรือ ฟิล เสร็จสักที เหมือนเจ้าหลุมดำนี่จะจ้องมาที่ฉันตลอดเลยแฮะ น่ากลัวชะมัดเลย นี่มันเป็น portal จริงๆเหรอเนี่ย ฉันควรไปแจ้งเรื่องที่นี้ดีไหมเนี่ย คุณฮยองซู ผม คิมฮักซองเอง อ๋อสวัสดีครับผม hunter คิมครับ ตอนนี้เรามี portal ที่ต้องการความช่วยเหลือน่ะ ยังเร่งด่วนเลยด้วย คุณช่วยมาสนับสนุนเราทีได้ไหม ครับ ได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะรีบไปเดี๋ยวนี้เลย มันเป็น portal rank B น่ะ เตรียมตัวให้พร้อมล่ะ ครับผม ความตายไม่ใช่ทางออกเสมอความตายไม่ใช่ทางออกเสมอ นอกจากนี้แล้ว คิมฮักซองก็ยังเป็นถึง hunter rank B ด้วย เจ้าคุยกับตัวเองได้ยังไงกันน่ะ สภาพจิตใจของเจ้าคงไม่ไหวแล้วมั้งอ๋อคุณกลับมาทำไมอีกเนี่ย คิดว่าข้าอยากจะกลับมาหรือไง ห้องเน่าๆที่นี่หรือ ข้าน่ะพยายามจะหนีแล้ว แต่ข้าก่อนถูกดึงกลับมาที่นี่นะสิ เจ้าจะไปไหนหรือ ผมน่ะ กำลังที่จะไปที่ portal เพื่อช่วยคนไงล่ะ กรุณาออกไปก่อนที่ผมจะกลับมานะครับ เจ้านี่ พูดแต่เรื่อง portal portal ตลอดเลยนะ hunter มาตั้งแต่เมื่อกี้นี้แล้วด้วย มันคืออะไรหรือ เอ๊ะ เขาไม่รู้จัก portal งั้นเหรอ ยังไงก็เถอะ ถ้าเกิดคุณไม่ออกไป ผมจะโทรแจ้งตำรวจแน่นอน ถ้าเจ้าเดินไปดวงอาทิตย์ได้ เจ้าคงตกดินก่อนแน่เลย มารสวรรค์บอยบิน สวัสดีด้วยนะครับ ผมเป็นนักพากย์น้องใหม่นะ ถ้าเกิดทุกคนอยากจะแนะนำอะไรผมก็แนะนำได้เลยนะครับ